สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ เราก็มาอีกชาติอีกครั้งนะคะ มากับน้อง มาเมื่อแรกก็มาวันกับป้าแตน วันที่สองวันเสาร์ก็มากับป้าแตนกับทีมงานยูทูบเบอร์กับ FC ทั่วโลก นะคะ มาวันนี้ แล้วก็มาอีกกับป้าแตนอีกนะคะ แล้วก็มานี่นะคะ ปี บุญธาตุพนมปีนี้ย่ามาสี่ครั้งนี้นะคะ FC คือแบบมา
เออก็เดี๋ยวขาออก
เยอะนะคะ มาตอนนี้ก็คือ FC ก็จะ รื้อสระรื้ออะไรแล้วนะคะ คือเขาบอกว่าขายเล ขายเลกลับบ้านนะคะ ดูมันเผา นะคะขาออกมาก็จะได้เอา ตอนนี้ก็รื้อร้านรื้ออะไรแล้ว รื้อร้านกลับ เราจะเข้ามาไปทางในนะคะ พอดีน้องมาจากกรุงเทพ นะคะอ้าวพ่อใหญ่อันนี้ก็ยังพัฒนามือเนาะยังผ่อนอยู่ เข้ามาแล้ว เราก็เข้ามาหน่อย เข้ามาในธาตุพนมแล้ว เข้ามาในพระธาตุแล้วนะคะ
ดอกไม้วน
คนไม่ค่อยเยอะนะคะ FC เพราะว่ามัน
ป้าอยากได้ดอกไม้สดค่ะอันนี้ อันนี้วนเหรอ
ดอกไม้สดที่เลยอันเดียว อันเดียวเบิร์ด
ข้างนอกเหรอไหม
ไม่อันเดียว
แต่
ป่ะอันนี้พายุได้เท่าไหร่ ไม่มี มีนี่แหละ ป่ะ
นิชา อันนี้มาถ่ายกับป้านะอ่ะยืน ยืนสิ
<laughs> เอ้ยอ้วน <laughs> สวยจังเลย
ได้แล้วเดี๋ยวมาถ่ายด้วยกัน
ไป ชี้ ชี้มา มาถ่ายกับเมฆเร็ว มาถ่ายกับเมฆก่อน มานี่มานี่มาหันมาลูกหันมา หันมาตรงพระธาตุ เดี๋ยวเอามา มาก่อน เดี๋ยวทำดีๆ ทำดอกไม้ป้าคือดอกไม้คืออะไรอ่ะ
ใครอยู่ข้างหลัง ทุกคนอยู่ข้างหลัง ทุกคนอยู่ข้างหลังจะถ่าย
ไป
มันไม่เห็น เราก้มหน้าอ่ะโอเคสวยทุกคนอ่ะชี้มาตรงนี้
มาแม่เมซี่เข้ามาเข้ามาลูก
เร็วเร็วเร็ว
ชี้มาไหมลูกชี้มา
ชี้ข้างๆแม่เนี่ยแอบก็ได้แอบตรงนี้ก็ได้
มานี่
มาเดินแม่พาไปซื้อโมกมันแดดนะ
มานี่ มานี่ ชี้ ชี้มา
เราเดินไม่ได้แล้วค่ะ เราเดินรอบไม่ได้ ไม่ได้เดินรอบนะ ไปถอดรองเท้าไม่เดินรอบหรอกมัน
รอบเดียว
ร้อน ไว้แบบ
รอบเดียว
เท้ามันร้อน
สาธุสาธุสาธุ ก็มาไหว้ขอพรองค์พระธาตุพนม องค์ เชื่อเนี่ย ให้หนูโตมาเป็นเจ้าคนนายคนให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะครับขอเลย ขอองค์พระธาตุพนมลูกเร็ว พูดพูดเลยพูดเลย สาธุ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 
ห่วยที่
เก้าไปใส่ ปีงู ให้โชคลาภ ชีเกิดปีอะไรปีอะไรนะชีเกิดนะ
มารถนี่
ปีอะไรนะปีนกบอกปีอะไรนะปีเพอเนี่ยนะปีไก่
มา
อ่ะปีไก่ปะ
ชิมันรถเร็ว
มาลดให้แม่หน่อย
ชิก็
ปีแม่เกิดปีไก่นะ โอ้มันเป็นเลย
มันเป็นอย่างนี้
<laughs> นี่ไง <laughs> ปีไก่
ไก่เจ้าก็ปีไก่เหรอ อาชีก็ปีไก่นะ
ปีไก่ ปีไก่สามคนเลยอาชีก็ปีไก่
อันนี้ก็ปีไก่
บ่โอ้นี่ดิ
เพิ่นแล้วของเพิ่นแล้ว
คนละเนาะ จ้าของ
ถ่ายรูปบ่แม่ มีอะไรสักใบบ่จ้า
ชี้นี่ ปีแอนเกิดนี่นั่งชะงอกอยู่นี่ ปีลิง <laughs> มาลูกมา
ถ่ายรูปด่วนไหมคะ100 เดียวค่ะถ่ายรวมกันได้นะคะ
ไปเสเลยแล้วเขาเลยจ้ะ ยาตุกเด้ ยาตุกอยู่ไหน แดดหอนปะ ไปเสเลยปอนบาสวรรค์เขายาแล้ว โอ้ยาตุกมาพีแล้ว
เขาทำได้เสร็จแล้วฉันก็มาบูชาที่นู่น แต่ยังทำไม่แล้ว ทำอะไรไม่ได้ บูชาน้ำมนต์ไปฝากเขา
อันนี้ก็เหมือนกัน ความรักได้ ตู้เย็นได้ ใส่ถุงเล็กไหมคะ
อันนี้เป็นหินหยกเหรอคะหรือว่า
หินหยกพม่าหินแท้ค่ะ
แล้วนี้ล่ะคะอันนี้เทียมเนาะ
อันนี้หินธรรมชาติค่ะ เป็นหินแท้เหมือนกันแต่เป็นหินธรรมชาติ
พระนี่บูชาองค์
สีทอง1,500สีดำ1,300กระเบื้อง600
องค์นี้ล่ะคะองค์พระอุปคุต
1,500ค่ะ
แล้วพระธาตุพนมแบบนี้นะ
600 1,500ค่ะ
น้องอย่าจับพอแล้วค่ะ
มองหา จากตรงไหน
อันนี้จากโคเล็ก
150
เราไม่ดึงนะใส่ก็คือใส่เลย เอาแล้วก็คือใส่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไปกันค่ะ